โอเค สวัสดีชาว ANIME VANGUARDS ทุกท่านด้วยผมนะ คลิปนี้ผมจะมาบอก อ่า ไอคลิปนี้ผมจะมาแจก อ่า มาโครที่ยังใช้ได้อยู่ อ่า เป็นของมูมูนะ ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นโปรแกรมของมูมู แอล ดี ก็อาจจะใช้ได้ก็ได้ อ่า แอล ดี ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นมาโคร ถ้าเราไม่ได้ไปโหลดโหลด auto click มา แต่ถ้า ยู จี Phone ก็คือใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันอาจจะใช้ได้ก็ได้ มันต้องใช้ record อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันมัน record ยังไง ผมไม่เคยใช้ ยู จี Phone นะ แต่ผมไม่ชัวร์นะว่า ยู จี Phone จะรอดไหม อ่า แต่มันก็ในโปรแกรมมันก็ lag มันก็หน่วงอะไรแบบ เออ ผมไม่ไม่ค่อยแนะนำ ยู จี Phone เท่าไหร่ เหมือนเหมือนเขาอาจจะดูแลไม่ดีมั้ง ในความหมายนั้น อ่ะ คราวเนี้ยผมจะมาบอกว่า คือถ้าเราใช้มาโครตอนเนี้ย ถ้าใครโดนแบนเพราะใช้มาโครผมไม่มีทางเชื่อเลย เพราะว่าดูบรรทัดสุดท้าย อ่า we do not have any plan to detect and ban people for using macro เห็นไหม คือเราไม่มีแผนที่จะ detect หรือแบนไอคนที่ใช้มาโคร แต่ก็ต้องดูในกรณีนี้ว่าเราใช้โปรแกรมอะไร สมมุติถ้าผมใช้ แอล ดี กับ Mumu ก็รอด อ่า หรือใช้อ่า TinyTag ก็รอด เพราะว่า TinyTag มันอยู่บนคอม แต่ข้อเสียก็คือมันใช้ได้แค่จอเดียว แต่ถ้าคุณไปลงไปใช้อ่า Roblox Manager เมื่อไหร่ ก็ซึ่งก็คือโปรแกรมตัวเนี้ย อ่า Roblox Manager อยู่ไหนฮะ ผมลบออกไปแล้ว อ่ะ มันจะเป็นอ่า เปิด เปิดหลาย ๆ จออ่ะ มันจะเปิดหลาย ๆ จอขึ้นมา อ่า มันจะเปิดโปรแกรม อ่า ที่เป็นของ Roblox อ่ะ แล้วก็เปิดมาหลาย ๆ จอ อันนั้นโดนแบนนะ เพราะมันมีมัลแวร์อยู่ใน Roblox Manager ผมแนะนำเลยห้ามใช้ในนี้ ในนี้ผมผมแจ้งไว้อยู่ อ่า อันนี้คือจอบอทที่ผมยังบอทบอทให้ลูกค้าอยู่ผมให้ดูชัดๆเลย ว่ามันยังใช้ได้นะเห็นไหม เนี่ย ผมกล้าการันตีได้เลยว่า ถ้าใครโดนแบนตอนนี้ผมไม่เชื่อ ผมไม่มีทางเชื่อเลยเพราะเขาไม่มีแผนจะแบน ถ้าแบนมันก็ต้องต้องต้องบินทั้ง ไอ ดี และ Roblox ไปเลย ว่าถ้าแบนแบบนั้นก็คือ Roblox แบนเอง อ่าเขาไม่มีแผนจะแบนแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้แบนเองแต่ Roblox อาจจะแบน อันนี้อันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะ หรือในอนาคต Roblox อาจจะห้ามไม่เข้าโปรแกรมจำลองเลยก็ได้ แต่แต่จะไม่แบนนะ อาจจะไม่แบนในความคิดผมก็คือ ไอ ดี เราจะไม่โดนแบนแต่เราจะเข้า Roblox ในไอโปรแกรม Emulator ไม่ได้ ก็คือเข้าไปก็อาจจะเล่นไม่ได้เลย อาจจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า ถ้าถ้าเขาจะทำนะ ในความคิดผม อ่า ส่วนเรามาดูตรงนี้ เนี่ย คือผมเคยใช้มาสักพัก แต่ผมไม่ได้ใช้บอทผมใช้แบบเปิดหลายๆจอเล่นเฉยๆอ่า ซึ่งผมไม่แนะนำให้ใช้แล้ว มันมีมัลแวร์อ่า ก็คือถ้าเราเข้าแบบนี้ก็คือบินเลย โดนแบน อาจจะโดนแบนทันที หรืออาจจะโดนแบนทีหลังก็ได้ อาจจะโดนแบนย้อนหลังก็ได้ ผมไม่แนะนำให้ใช้ ซึ่งมันไม่ปลอดภัยแล้ว ถ้าจะเล่นแบบเนี้ย เล่นแบบอื่นอาจจะใช้ได้ อ่า หรืออาจจะโดนยอมแบนย้อนหลังก็ไม่รู้ แบบอื่นก็อาจจะโดนเหมือนกัน ผมไม่แนะนำให้ใช้แล้วนะ อ่า อ่ะโอเค เรามาพูดถึงมาโครต่อ มาโครผมใช้ได้อยู่ อ่ะซึ่งตอนนี้ผมก็ยังใช้นะ อ่า เดี๋ยวผมเปิดตัวเด็กให้ดู อ่ะ อ่ะ ผมจะมาแจกมาโครว่ามันใช้ยังไง ซึ่งผมต้องมาดูคลิปคนอื่นเพราะว่า Roblox ไอ้ Discord มันเต็ม อ่ะ Discord มันเต็มจริง ผมไม่สามารถแบบกดเข้าไปดูได้เลย อ่า คนเต็มเยอะมาก ซึ่งเนี่ย map ANIME VANGUARDS มัน คือมันก็เล่นได้ระดับหนึ่ง มันก็คนมันฮิตเนาะ มัน map มันก็ทำมาดีระดับหนึ่งอะแต่มันมีแบน wave มาไง อ่า ก็นั่นแหละ ใครใช้ auto click ก็บินบินกันหมดแต่มาโคยังอยู่ ผมมั่น ผมกล้ามั่นใจได้เลยว่ามาโคไม่มีทางโดนแบนในตอนนี้ ย้ำว่าในตอนนี้ไม่มีทางโดนแบนเพราะผมใช้ตั้งแต่ wave แรกจน wave เนี้ยจน wave สองก็ยังอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีแผนที่จะแบน ย้ำเลยว่าไม่มีแผนที่จะแบน ก็คือยังยังใช้ได้เรื่อยๆ อ่า ถ้าโดนแบนตรงไหนผมก็เลิกเล่นแค่นั้นแหละ อ่า ส่วนหลายๆคนที่ใช้ auto click ก็บินน่าจะบินกันเกือบหมดเลย อ่า คิดว่านะ น่าจะบินเกือบหมด อ่ะ เดี๋ยวผมจะไม่ดู เนี่ย ผมตั้งชื่อไว้อยู่ คราวนี้ผมจะปรับเป็นคูณสี่ เพราะว่าเพื่อที่ให้มันจบไว อ่า มันก็จะ run แล้วก็จบไว อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวผม run ให้ดู ผมจะแจกใต้คลิปลิงก์นะ ซึ่งมันไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย อ่ะ มันก็จะกด นะ มันก็จะเอาตัว epic เนี่ยมาวางรัวๆ อ่า epic วางรัวๆ นะเห็นไหม ซึ่ง ไอ ดี กากไก่ก็ทำได้ อ่า ไอ ดี ไก่ก็ทำได้ แต่ gem อาจจะไม่ได้เยอะนะ เพราะว่า ซึ่งถ้าอยากได้ gem เยอะเนี่ย คุณก็ต้องไปลง Infinity แต่ผมจะลงเนี่ยเพราะเพราะว่าอยากอยากได้เวล เพราะว่าเวลมันปลดมาแล้ว อ่า เวลมันปลดมาแล้วที่เวลหนึ่งร้อยครับผมนะ ซึ่งลูกค้าบางคนของผมก็บางคนก็มีหกเวลหกสิบไปแล้ว อ่า เวลห้าสิบกว่าไปแล้วก็มี เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเอาเวลเนี่ยไปเอา reroll มากกว่าที่จะไปเอา gem เพราะว่าบางทีอ่ะเขาปั้นกันจนแบบว่าเขาเรียกว่าไงเขามีอลูขาดแล้ว เออเขาทำแบบตัวละครที่แบบว่าดาวมันเต็มแล้ว เขาไม่ได้อยากได้ได้อยากได้ gem แล้ว เขาอยากได้อันนี้กันมากกว่า อ่า ที่ reroll อ่า รีเทด รีเป็นพวก stat โมโมนาดเอออะไรพวกนั้นอะมากกว่า หาบับลุงซะมากกว่านะ อ่า เพราะว่าเขาตอนนี้เขาปลดเลเวลให้แล้วผมนะ อ่า เวลไม่ bug แล้ว เวล Battle Pass ก็ไม่ bug แล้วผมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะตันตันห้าสิบอ่า เนี่ยมาโคก็จะเป็นประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดูจอนี้ประกอบกันไปด้วย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม คุณจะไม่เปิด อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดจอใหญ่ให้นิดนึงอ่ะ ดู เนี่ย เนี่ยผมให้ดูสองจอเลยเนี่ย อ่ะ มันสมมติ สมมติเราอยากปั๊มคิว เราเอาไว้ช่องแรก อ่า เนี่ยมันก็จะวางรัว เนี่ย จอลูกค้าผมเป็น Alucard Monarch นะเห็นไหม เขาบอกว่าให้ผมปั๊มอ่า ปั๊มคิว Alucard เนี่ย ผมก็จะเอาไว้จอแรก เนี่ย เอยเอาไว้ช่องแรก ช่องที่สองก็จะเป็นตัว epic อ่า ต้นเกมมันก็จะวาง มันก็จะวาง epic รัวๆ epic ก็วางได้แค่สี่ตัวใช่ไหมอ่า คราวนี้ก็จะเป็นแบบตัวตัวหลักที่เราใช้ มันก็จะปั๊มคิวรัวๆแล้วเพราะว่าระยะตีมันก็จะไกลกว่า epic อยู่แล้ว อ่า เห็นไหมดูดู Alucard ด้านล่างเห็นปะ คือถ้ามันก็จะอัพให้ auto เลย ผมก็ไม่รู้ผมเซตไว้ยังไง แต่ก็คือ step การวางก็คือเราวางไงก็ได้ วางให้ครบสี่ตัว แล้วก็ไปวาง legend ต่อสี่ตัว แล้วเราก็อัพ legend เลยทั้งหมด อ่า ที่เป็น legend เราไม่ต้องไปอัพแล้วตัว epic อ่าแล้วอัพเฉพาะ legend เลย อ่า หรือตัวหลักของเรา ก็จะได้ทั้งปั๊มคิวได้ทั้ง gem อ่า gem อาจจะไม่ได้เยอะเท่าโหมด Infinity แต่เราจะได้เวลด้วย มันจะได้เวลตัวละคร อ่า ให้มันตัน อันนี้แนะนำมือใหม่นะ เพราะว่าถ้ามือใหม่จะอยากมาเล่นเนี่ย จะ bot ในโทรศัพท์ไม่ได้ จะ bot ได้แค่ในคอมเท่านั้น อ่า ในตอนนี้นะ คิดว่า คนเล่นบนโทรศัพท์ก็อาจจะมีร้องนิดนึง เพราะว่าคนบนคอมได้เปรียบสุดๆในตอนนี้ คือบนโทรศัพท์อ่ะ ยังไงก็ต้องได้ใช้ auto click ซึ่ง auto click อ่ะ มันมีไอ inject ก็คือ มันจะมี inject ในตัวของมันเลยก็คือให้ Roblox ตรวจไม่เจอหรืออะไรตรวจไม่เจอพวกนี้ มันก็จะไปขัดกับ Roblox เออ มันไม่ให้ตรวจเจอเห็นไหมเวลาเราเข้าแอปธนาคารแล้วมี auto click มันก็จะให้ลบทิ้งเห็นปะเออ มันก็จะเป็นประมาณนั้นอะถ้าติ๊กตรงนั้นมันก็อาจจะเข้าแอปได้ หรืออาจจะเข้าไม่ได้ในตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมไม่ได้ใช้แล้วเออผมเลย มาแนะนำมาโครนี้ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้อ่าพวกโปรแกรมนอกเหนือจากที่ผมแนะนำมา เพราะว่า มันก็ เสี่ยงที่จะโดนแบนมากกว่ามาโคร เอ่อตอนนี้ที่ใช้ได้มันมีแค่มาโครเว้ยไอ้พวกที่บอทๆอยู่อ่ะ อ่า ที่มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางโดนแบน ก็จะเป็นมาโครอย่างเดียว ใครใช้นอกเหนือจากนี้อาจจะโดนแบน อ่า เพราะเขาก็บอกแล้วว่าไม่มีแผนที่จะแบนคนใช้มาโคร เราก็ใช้มาโครไปดิอ่าถ้าโดนแบนเราก็เลิกเล่นแค่นั้นเอง เพราะว่าคือถ้าคุณไม่บอทอ่ะ มัน มันไปต่อไม่ได้ในความคิดผม มันจะไปต่อไง ใครจะไปเติม gem เติม trade reroll อะไรขนาดนั้น ใช่ปะล่ะ คือถ้าเราไม่ไม่ฟาร์มอัพเวลอัพตัวเรา เราก็จะไม่มีเวลไปลงพารากอน ถ้าเราไม่หาตัวรับ เราก็จะลงพารากอนไม่ผ่าน จริงๆนะ ถ้าถ้าแบบมือใหม่เลย ผมแนะนำหาตัวรับก่อนเลย คือถ้าหาไม่ได้มันลำบากมากเลย แต่ก่อนจะหาตัวรับเราต้องฟาร์มเนี่ย เราต้องฟาร์มด่านแรกก่อน ให้เวลเราตัน เวลเราตันไปไปหา mythic มาฟาร์มให้มันเวลตันแล้วก็ไปทำอีโวอ่า ก็ยังไม่ต้องไปหาตัวรับ พอ อีโวได้ก็ค่อยไปหาตัวรับ อ่า อันนี้คือ step แรกมือใหม่ที่ต้องทำอ่า ห้ามใช้ auto click ต้องใช้โปรแกรมพวกอันนี้เท่านั้นผมนะ โปรแกรมจำลองเนี่ยเห็นไหมอ่ะดูจอล่างขวาผมนะ ดูว่า มันจะไปอย่างไวเลย อ่า มันจะคลิกไปต่ออย่างไวเลย อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู อ่า unit max แล้วนะเห็นไหมก็จะไปอย่างไวเลย ไม่มีหยุดอ่ะ ผมบอกให้ run อย่างไว run อย่างอาจจะใช้สคริปต์แบบ แบบจบปุ๊บแล้วไปทันทีประมาณนั้นเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูจอผมนะ เดี๋ยวดูจอผมอ่ะ เดี๋ยวผมไม่ดูเลย อ่ะปึ๊บ เห็นไหม มันจะไปอย่างไวเลย ผมบอกให้ ปรับแค่คูณสี่พอเนี่ย มันก็จะวางตัวเนี้ย มันก็จะวางตัว epic ก่อน เพราะว่าตังค์มันแค่ห้าร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็ผ่านอยู่แล้วตัว epic อะฟึบ เนี่ยก็หายหมด ณ late game เราได้วาง regen อะไร มันก็จะได้ปั๊มคิวที่ regen โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ผมนะ เดี๋ยวผมแจกสคริปต์ใต้คลิปนี้ครับผมนะ อ่า ลองมาใช้กันดูใช้ได้แน่นอน อ่า ถ้าบอกมาโดนแบนตอนนี้ผมผมไม่มีทางเชื่อเพราะว่าผม bot ให้ลูกค้าอยู่อะกี่จอผมแล้วผม bot มากี่วันแล้ว ก็นับดูตั้งแต่แบน wave แรกอะ bot ให้ลูกค้าตั้งแต่แบน wave แรกอะแล้วแล้วให้ดูนะ ผม bot มากี่จอแล้ว เออ แล้วตัวรับอะผมรับหาให้ลูกค้ากี่ตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูในดิสกี่ตัวแล้ว อ่ะ stop watching ก่อนอ่ะดู talk ผมหามาให้กี่ตัวแล้วตัวรับอ่ะ ถ้าคุณกลัวก็ไม่ได้ไปต่อผมบอกได้แค่นั้น ถ้าคุณกลัวอย่างนั้นไม่ได้ไปต่อแน่นอน อ่ะสำหรับมือใหม่นะ แต่ถ้าแบบตัวละครโหดแล้ว กลัวโดนแบนก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เล่นไอดีไก่ อ่า เนี่ยไอดีไก่เขาเนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยดู ตัวรับกี่ตัวสามตัวผม drop ให้เขามาสามตัว ดูก่อนหน้านี้ เนี่ย อันนี้ drop สามตัว อันนี้ อันนี้ก็สามตัว ไม่ไม่ได้ตัดต่อเลยเนี่ย ผม bot ให้เองกับมือเนี่ย เนี่ยสามตัว ดูดิ เนี่ย drop ไม่เห็นสดๆเลยเนี่ย เนี่ย บางคนรอบเดียว drop ก็มีเนี่ย เห็นปะส่วนใหญ่จะเป็นสามตัวถ้าผม bot ให้อ่ะ ถ้าสนใจ bot ก็ผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้ ถ้าอยาก bot หาตัวรับนะ ก็จะมีราคานิดนึงแหละว่ามันก็จะมีเรื่องค่าไฟด้วย ค่าไฟช่วงนี้ผมยิ่งแพงเลยเนี่ย เห็นปะเห็นปะจอซ้ายล่างเนี่ยเขาก็ drop ตัวรับ เห็นปะเนี่ยผมเนี่ยดู ผมใช้มากี่วันแล้ว macro อ่ะ drop ตัวรับกันเป็น โอ้โห ได้กันเป็นสิบตัวแล้วมั้งป่านเนี้ย อ่า ผมก็แนะนำเลยว่า ถ้ามือใหม่ไม่เริ่มต้นที่จะ macro bot เราก็ไม่ได้ไปต่อแค่นั้น อ่า ก็ประมาณนี้ที่ผมอยากจะมาบอกสำหรับคนที่ยังบอกว่า เฮ้ยพี่โดนแบนกูโดนแบนโดนแบนก็ไม่ต้องใช้ครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่เสี่ยงในที่นี้ก็คือ มันก็ถ้าเขาบอกว่าไม่มีแผนจะแบนมันก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะรอด สามสิบเปอร์เซ็นต์คือ Roblox แบน อ่า ผมมั่นใจว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แน่ๆ เพราะว่าเขาไม่มีแผนจะแบน แล้วผมก็ใช้มาตั้งแต่ wave แรกแล้ว อย่างที่บ่น อย่างที่ผมบอกหลายๆรอบ อ่า ประมาณนี้ผมนะ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าผม พูดย้ำตรงไหนเกินไปก็ นั่นแหละมันเป็นความในใจผมที่แบบว่าเด็กมาเม้นแบบว่า สมมุติผมเป็นพ่อค้าทำใบฟาร์มใช่ไหม เขามาเม้นว่า เอ้ย โดน ระวังโดนแบนนะ โดนแบน แต่ แล้วไงอ่ะ มัน คือเกมอ่ะ มันทำมาให้ฟาร์ม ถ้าเราไม่ฟาร์ม มันก็จะไปต่อยังไง ใครจะมานั่งฟาร์มมือผม ผมถามหน่อย อ่า ใครจะมานั่งฟาร์มมือจนเวลหกสิบเจ็ดสิบ มาลอง ลองมาให้ผมดูหน่อยนะ ฟาร์มมือจนเวลหกสิบเจ็ดสิบอะทำได้หรือเปล่า ไม่มีทาง บอกให้ไม่มีทางที่จะทำได้ขนาดนั้น ไม่มีภาพ บอทยังไม่ถึงเลย บอทยังตอนนี้มากสุดก็ยังเวลห้าสิบกว่าถึงหกสิบเลย เออ แล้วถ้าฟาร์มมือผมไม่เต็มที่เวลยี่สิบอะ จริงๆ ไม่มีใครมานั่งฟาร์มตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกผมจะบอกให้ เออ ยังไงก็สู้บอทไม่ได้ ประมาณนี้ครับผมนะ ที่ผมอยากจะบ่นนะโอเคขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมนะ สนใจก็ทักลิงก์เฟซมาได้เลย ถ้าอยากจะบอทหรือหาตัวรับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับฟาร์มอ่ะ ผมรับฟาร์มอยู่แล้ว แล้วผมก็มีใบพ่อค้าประมาณสองกลุ่มครับผม อ่าลอง ไม่งั้นก็ลองใช้สคริปต์ผมดูก็ได้ อ่า เดี๋ยวคลิปอื่นผมจะมาสอนว่าหาตัวรับยังไงทำยังไง โอเค